ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโปรพีทนะครับ สิปพัฒน์ รัตนวิมลครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Prime GolfPerformance โดยส่วนตัวก็คือเป็น Strength and Conditioning Coach ด้วยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน Golf Fitness โดยตรง ซึ่งตัวผมก็ทำงานกับในมุมของทั้งเยาวชน เยาวชนทีมชาติ มือสมัครเล่น สูงอายุนะครับ และรวมถึงนักกอล์ฟอาชีพครับ ขอฝากสำหรับคนที่เอ่อเริ่มที่จะตีกอล์ฟหรือว่าเป็น หรือว่าตีได้มาสักพักแล้วครับ ผมอยากให้ลองเปิดใจนิดนึง เปิดใจนิดนึงก็คือลองเข้ามาทำในส่วนของเอ่อการออกแรงปูพื้นฐานต่างๆ เรื่องของ movement ต่างๆก่อน ก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของวงสวิงนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าการเคลื่อนไหวในทุกมิตินะครับ มันมาจากการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวงสวิง เราเคลื่อนที่วงสวิงเนี่ยตัว control มันคือกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเกิดเราทำกล้ามเนื้อให้ movement ที่ดีแน่นอนว่ามันก็ต้องทำวงสวิงที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกัน